สวัสดีครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ วง ก็อต เซเว่น นะครับ ก็ได้มีการปล่อยเพลงใหม่ออกมานะครับ ชื่อว่าเพลง LAST PIECE นะครับผม ก็วง ก็อต เซเว่น นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวงนะครับ ที่ผมติดตามผลงานอยู่นะครับ เพราะว่ามีสมาชิกคนไทยอยู่นะครับ นั่นก็คือแบมแบมนะ เดี๋ยวเราจะมาฟังความคิดเห็นต่างประเทศกันนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเพลง LAST PIECE นะครับ แต่ก่อนจะไปรับฟังกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่หนึ่งกันเลยนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ เขาบอกว่าฉันรู้สึกประหลาดใจเสมอที่พวกเขาไม่มีเพลงแย่ๆเลย ไปกันต่อนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีกลิ่นอายของฤดูร้อนที่ยอดเยี่ยม LAST PIECE น่าทึ่งมาก เพลงนี้สมบูรณ์แบบและทรงพลังด้วยกลิ่นอายของ Rock and Roll ทำให้สดชื่นในวงการเคป๊อปนี้ ทำได้ดีมาก J-Bomb และ ก็อต เซเว่น ไปที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ เนื้อเพลง เอ็ม วี ท่าเต้น เครื่องแต่งกาย ทุกอย่างสวยงามและลงตัว ความคิดเห็นต่อมานะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณให้อิสระในการสร้างสรรค์แก่ ก็อต เซเว่น อย่างที่พวกเขาสมควรได้รับ ไปกันต่อนะครับ มาร์คต้วน นักร้อง นักเต้น แรปเปอร์ ศิลปิน โปรดิวเซอร์ ผู้จัดการ โปรโมเตอร์ ประธานบริษัท โอ้โห มาร์คเราควบหลายตำแหน่งมากเลยนะครับนี่ โอเคครับ ไปกันต่อที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ เริ่มต้นด้วย Yugyeom ทำให้ฉันหนาวสั่น และฉันก็ฟังมันหลายครั้งแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่า เพลงนี้น่าทึ่งมาก แต่ฉันคิดถึงยองแจใน เอ็ม วี นี้ พวกเขาควรให้ยองแจออกมากกว่านี้ เออ อันนี้ก็จริงนะครับ ผมดู เอ็ม วี นะ โห เพิ่งเห็น เอ่อ ยองแจออกมาแบบช่วงท้ายๆแล้วนะครับผม ไปกันต่อนะครับ วงไอดอลกลุ่มเดียวที่สมาชิกแต่ละคนมีส่วนร่วมในการทำเพลงสำหรับอัลบั้มของพวกเขาคนละหนึ่งเพลงนะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่าเพลงที่น่าทึ่งนี้สมควรได้รับ เอ็ม วี ที่ดีกว่านี้ เจ วาย พี โปรดให้สิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ พวกเขามีพรสวรรค์ที่บริสุทธิ์ และคุณเป็นคนเดียวที่มองไม่เห็น ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่าเสียงสูงของจินยองนั้นดีมากจนพูดไม่ออกไปชั่วขณะ ไปกันต่อ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นต่างประเทศนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับอของเพลงนี้ไว้ในรายละเอียดคลิปนะครับผม เพื่อนๆได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าผมแปลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้ผมทำคอมเมนต์เกี่ยวกับอะไรก็บอกกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอ้ออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม